ขอกราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศและต่างประเทศก็บ่าวแอก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอไซบุรีอีกแล้วเด้อพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องเด้อ กะมื้อนี้บ่าวแอก็ได้มาอยู่ที่บ้านโพนนาดีอีกแล้วเนาะพี่พ่อแม่พี่น้องเนาะก็มีผู้ใหญ่ใจบุญทางต่างประเทศเนาะเพิ่นอยู่ฝรั่งเศสเนาะเพิ่นได้ ส่งเงินจำนวนหนึ่งมาให้บ่าวแอได้ ซ่อมแซมเฮือนเอ่อเอื้อยนาเพิ่นเนาะก็ ก็เป็น อี พี อี พี ที่สามเนาะ ก็คือตอนนี้เพิ่นกำลังยังซ่อมแซมเฮือนเพิ่นอยู่เนาะกำลังทำห้องแล้วก็เพิ่นก็เปลี่ยนฝาให้ใหม่เนาะ เป็นฝากระจาดใหม่หมดแล้วก็เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนหยังใหม่เนาะ ก็เดี๋ยวบ่แอมื้อนี้ก็สิพารับ ชมเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้วเนาะก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ก่อนอื่นก็บ่แอก็ขอขอบคุณขอบใจทาง ผู้ใหญ่ใจบุญทางฝรั่งเศสเนาะที่เพิ่นได้ส่งเงินจำนวนหนึ่งมาให้บ่แอเนาะได้ช่วยเอื้อยเพิ่นได้ ซ่อมแซมเฮือนให้เอื้อยเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เดี๋ยวบ่แอสิพาไปรับชมเนาะ ก็ตอนนี้บ่แอก็ได้ เดินทางมาฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็ คือตอนนี้เพิ่นก็ใส่ฝาอ้อมหมดแล้วแล้วก็ แล้วก็ยังยังเหลือฝากระตาดอยู่สี่แผ่นเนาะเพิ่นสิให้เพิ่นกั้นห้องเนาะแล้วก็เฮาสิต่อแซกแซกอันนี้ออกมาเนาะเพราะว่ากันเฮาสิใช้สังกะสีข้างละสามแผ่นเนาะ แล้วก็ กันฝนสาดเวลาฝนสาดฝนหยังมันก็สิบ่เข้าฮอดเนาะแต่ว่าทางเทิงเราก็สิเป็น ฝาไม้กระจาดคือเก่า ก็สิเปลี่ยนเอาเป็นไม้ไผ่ตัวที่มันผุนี่ออกเนาะ ก็เดี๋ยวบ่แอพาเบิ่งเฮือนเพิ่นรอบๆเนาะ ก็ตอนนี้มันก็ยังยังบ่ทันแล้วเรียบร้อยเนาะพวกเศษไม้เศษหยังก็เหล็กตะปงตะปูก็ ยัง กองระนาดอยู่เนาะ ก็คือเมื่อก่อนเป็น อี พี อี พี หนึ่งแล้วก็ อี พี สองก็คือ ด้านหน้านี่เพิ่นสิเป็น ทางขึ้นทางลงเพิ่นเนาะเพิ่นก็หลังจากที่ว่าบ่แอให้เพิ่นเปลี่ยนฝาแล้วก็เพิ่นก็เปลี่ยนทิศทางบันไดขึ้นก็เป็นอยู่ฝั่งพุ่นเนาะ เพิ่นก็ก็เลยบ่แอก็ได้ถามว่าเป็นหยังคือว่าบ่ทางเก่าหั้นนะบันไดเพิ่นเนาะเพิ่นก็เลยว่าเอาเป็นทางนั้นดีกว่าว่ามันเหมาะมันเหมาะกับทางขึ้นทางลงนะหั้นนะเพิ่นว่า เพิ่นก็ปิดหมดเนาะพ่อแม่น้องพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ตามใจเพิ่นเนาะ ก็บ่ว่าเพิ่นเนาะบ่แอก็เคยถามเพิ่นว่า ย้านเพิ่นร้อนเนาะช่วงหน้าแล้งหน้าหยังเนาะ ก็เดี๋ยวบ่แอสิพาเบิ่งสบายดีได้เด้อสบายดีโอ้คือบ่ใส่เสื้อเลยเนาะนี่ ร้อนบ่ หนาว หนาวคือแก้เสื้อนี่ เป็นจังไดนี่ก็ยังเหลือแค่ต่อแซกเนาะ เออ แซกเขาเอิ้นแซกหรือเกยวะ แซกเนาะเกยเกยก็แม่นบ่ เออ เออ ก็เดี๋ยวบ่แอสิพาขึ้น เบิ่งทางในเนาะเพิ่นก็ได้เฮ็ดห้องเฮ็ดหยังเนาะมันก็อาจสิรกๆแหน่เนาะ โดย เออเฮ็ดเฮ็ดกับไผเฮ็ดกับน้องบ่หรือไผเนี่ย
เฮ็ดกับ หลานตัวเองไง
หลานเนาะสบายดีเบ้าสบายดี
ลูก อ่ะสบายดี
สบายดีสบายดีเอ
สบายดี
อ
เฮ็ดกับหลานเฮ็ดกับ
เฮ็ดกับหลานเนาะ
ลูกในบ้านเพิ่น ลูกในบ้านเพิ่นนี่แหละหลาน
อืม มันยังสิ้นยังอันนี้
ชินโมลานตายนะนี่นี่เฮือน
ซีนหมูนะ
เออ
หลังนี้
เออ
ตายเช้านี่
โอ้ยเข้าเข้านี่ยังหลายเลยเนาะอันนี้เป็นเป็นห้องนอนหรือห้องเก็บข้าวน่ะ
ห้องนอนแล้วจะได้เข้าหมดกะห้องนอนเทได้บ่แอฉัน
อื ม เอาไว้เฮ็ดห้องนอนหรือบ่จะไปห้องห้องเก็บข้าวหรือบ่น่ะ
เอาจะให้เมียนใช้บ่มีหักเราคันฉันแล้วบ่แอ
นี่แหละในใส่นี่นะ
เอาโอ้ย
อืม
เออ
เมียนที่นี่ใครเมียนจะนั่งกับไก่เข้าไปกินมื้อแหละเจ้าของก็บ่ได้กินละเขาให้ไก่บ่
เอ อ บ่ กายังเหลือแค่เอานี่ลงน้อยเนาะ
โดย
อ่า
เอานี่ลงแล้วก็เปลี่ยนไม้แล้วก็ใส่ฝาใหม่เนาะ
โดย
อืมๆไม้ได้จะเลื่อยมาไม้เมื่อแล้วบ่
ยังมาแล้วเจ้าของผู้เลยไม่เป็นไข่ได้ปานเองเขาได้ปานมาเลย
เออเป็นไข่อีก
เป็นไข่วานนี่เพิ่นกะยังเรือประมาณชามโตนี่หังเรืออยู่ใหม่ประมาณสามสี่โตได้ไม่เรือ
เออ เออ เอาก็จะเอามันเหลือแล้วเอาพอดีพอดีงามๆแน่
เจ้าหกเจ้าเจ็ดเจ้าแปดเจ้าเก้าโมงนี้กันเรือกะกันลบได้กันแม่นชัดทิพย์
โอ้
ตามมันบางอยู่ในตับมันเรือประมาณสี่โตมันเรือเอาเลยเนาะ
อืม
เพิ่นมันเรือ
โอ้คันมันเหลือมันเหลือก็แถมแล้ววะเนาะ
เออว่าเลยเพิ่น
แถมบ่ได้คิดแล้ววะมันเหลือก็ได้
เดี๋ยวว่าเนาะเราเพิ่นเลยผู้เลยไปเลยนี่เพิ่นเลยไปได้เรือเองเลยบัดนี้จัก
อืม
เอาคันว่าคันชันและชุมเฮาเลื่อยเองกะบ่แอก็เสียให้ชุมเฮาห้าสิบพันละกะ
เพิ่นเลย เพิ่นเรื่อยไปได้เลยเป็นไข่เลยนี่ได้เรือเองแล้ว
เออ ก็เจ้าเลื่อยเองก็ได้เออเจ้าเลื่อยเองเออ
ได้แต่จักเพิ่นนั่นแหละจัก
เออก็อย่าอย่าเพิ่นน่ะนะ
เพิ่นเป็นไข่เลยเป็นตอกเองเลยบัดนี้
อืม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  ก็คือเฮ็ดจังไดก็ได้นะขอให้มันขอมันแล้วเนาะ
อืม
ถ้าเพิ่นบ่สบายแล้วก็
เออ
ก็เฮาก็เฮ็ดเอาเองเนาะ
เออเองจักเพิ่น
อืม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 
เพิ่นเรืออะไรเลยก็เรือเอง
เออตะปูมันชื่อลมยาวยากตะปูมันก่อน
เรือวานนี่เพิ่นเรือไปแล้วประมาณสามสี่โตนี่แหละ
อืม แต่อันนี้ถ้าเฮ็ดประตูนี่ก็คือสิคักอยู่เนาะเฮ็ดประตูเฮ็ดเป็นหยังใส่นะ
เอาก็เฮ็ดแล้วบ่เฮ็ดก็ไก่เข้าไปกินจังเข้าไปกินเอื้อยไปอยู่เฮือนหั่นนะหา
แม่นแม่นเฮ็ดเฮ็ดประตูเด้อ
เลย
เอื้อยไปหาเก็บมากระบกแล้วก็
ใช่เฮ็ดประตูเฮ็ดหยัง
เดี๋ยวไปซีขาย
อืม
นี่ก็เล็กตะปูบ่พออีบ่แอ
บ่พออีก
เออไปหาซื้อเมื่อกี้นี่ไปห้างเขาก็บ่มีแล้วบัดนี้หันสิเว้าสู่บ่แอฟัง
พอหาเราเชิญในบ้านนี่ก็มีจำนี่ โอ้ยจะได้เลือกตะปูแปดแล้ว
ตะปู
ไปหาได้สามหานสี่หานมีเลือกตะปูแปดแล้วพอแล้ว
แล้วสิให้บ่แอหันซื้อมาห้าพันแล้วพอเอ้ย
ตะปูยังตะปูแปดบ่
นะ
เออบัดตะปูอันนี้ได้ตอกนี่พอบ่
หมดเลยติเฮ้ย
หมดบ่
ยังเดียว พออยู่แล้ว
ตะปูแปดในบ้านนี่บ่มีบ่เขาบ่ได้ขายบ่
บ่มีเอื้อยเอื้อยไปถามแล้วเมื่อกี้นี้เอื้อยจะไปหาซื้อเหล็ก
ไปถามเลย
เอ
ตะปูหาบ่มี
บ่มี
อเออเออ
แล้วบัดนี้สิเว้าสู่บ่แอฟังว่าเอื้อยเหล็กตะปูเอื้อยหมดแล้วหั้นนะคันบ่แอช่วยได้กะซื้อมาห้าพันแล้วพอว่าสิให้บ่แอแล่นไปเอาอยู่
ตะปูแปดเนาะ
โดย
เดี๋ยวไว้จะไปเบิ่งบ้านหินซิ่วให้เนาะ
โดย
อืมๆแต่ว่า โตตอกฝานี่ได้พอบ่
เอา
เอาจะครึ่งโลพอบ่น่าจะพออยู่เนาะมันบ่ได้หลายปานใดเนาะ
พอ โดย โดย โดย
ยังบ่ได้
อืม
ยังแต่ตอกอันนี้ซื่อๆเด้อบ่แอเอาขึ้น
แม่นๆยังจะตอกชักแล้วก็อันตอกสังกะสีนำเนาะ
ตอกผ้ากับตอกปลาจอกนั่นแหละ
โดย โดย
อืม
ปลาจอกกับปู
คันเจ้าไปนำก็ได้บ่เดี๋ยวไปเอาสังกะสีมานำเลย
นี่แหละ
แบกเอาแบกก็ได้อยู่เนาะ
เอาใช้
บ้านหินซิ่วนะ
แบกเอา
แม่นให้เจ้าแบกเอาก่อก่อแล้วก็แบกเอาหกแผ่น
จักแผ่น หกแผ่นเฮ้ยเอารถไถลานไปเป็นหยัง
อืมอืม
ให้มันสบายเลย
อืม
มันมันสิช้านะ แบกเอาก่อก่อแล้วก็แบกเอา
เออแบกกันบ่แอร์ว่าแบกได้แล้ว
เออกับผัวเจ้าแล้วแบกเนาะข่อยก็ขับรถให้
โอ้ก็บอก
นะนะ
เดย
<laughs> โอเคโอเคโอเค
และและและบ่แอร์หันสิมาอีกบ่เฮือนเอื้อยนี่หรือว่าแนวใด
ก็มาอีกหั้นแหละยังสิมาถ่ายช่องเฮือนแล้วบ่ได้อืมยังสิมาอยู่
เอื้อยอยู่ฮู้นะว่าสิหับตอนบ่แอผูกคอต่อแขนให้นะก็เลยถาม
อ่า เอ อมามาต้องรอรอเฮือนแล้วเฮือนหยังบ่ล่ะจังสิ
โดย
เออมือแล้วมือแล้ว
มาเออมาแล้วเฮือนหยังเนาะก็โอเคเนาะเดี๋ยวมื้อนี้น้องสิพาไปซื้อสังกะสีเอ้ยสังกะสีกับ
จะปู
ตะปูเนาะ
โดย
โอเคโอเคโอเคสบายดีเด้อสบายดี
เด้อเจ้าสบายดี
สบายดีสบายดี ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ หลังจากบ่าวแอได้พาเบิ่งเฮือนเพิ่นเฮือนซานเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เดี๋ยวบ่าวแอสิพาเพิ่นไปซื้อสังกะสีมาต่อแซก ไอ้ด้านบนมันเนาะ ไอ้ตรงไอ้ที่ว่ามีผ้าไอ้ไม้ไผ่ ไม้ไผ่ที่มันผุเนาะบ่าวแอก็สิได้ต่อต่อให้เพิ่นเนาะก็ข้างข้างละสามแผ่น ก็มื้อนี้เดี๋ยวก็เดี๋ยวบ่าวแอสิพาเพิ่นไปซื้อสังกะสีมาก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็หลังจากบ่าวแอได้ไปซื้อสังกะสีเนาะบ่าวแอก็ได้ หมู่เนาะ หมู่แบกสังกะสีมาซอยเนาะบ่าวแอก็สังกะสีหกแผ่นเนาะ ก็บ่าวแอก็ได้ซื้อให้เพิ่นแล้วก็เหล็กตะปูได้บ่เหล็กตะปูมันยังบ่พอเนาะเฮาก็สิได้ต่อไอ้ เกยไอ้เกยหรือว่าอันนั้นออกมาเนาะต่อแซกแซกออกมาว่ามันอาศัยแบบมันมันมันบัง ฝาแน่เวลาฝนสาดฝนหยังก็มันก็สิได้ บ่ถูกฝาเนาะมันก็สิฝาก็สิบ่ผุไวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็โอเคเนาะมื้อนี้ก็บ่แอก็สิได้เดินทางกลับก่อนแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มื้อนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณทาง ผู้ใหญ่ฝรั่งเศสหลายๆเด้อเพิ่นก็ชื่อแม่เวทเนาะ ก็ ขอบคุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะก็ ก็รอไอ้เฮือนแล้วเนาะเพิ่นใส่ห้องไอ้กั้นห้องแล้วแล้วก็ใส่ประตูใส่หยังแล้วก็บ่แอก็สิมาอัปเดต อีกทีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เดี๋ยวมื้อนี้ก็บ่แอก็ขอตัวกลับก่อนเนาะก็ขอกล่าวสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุขคนเนาะที่เข้ามารับชมคลิปบ่แอก็ขอกล่าวสบายดีเด้อ